กูชอบขับคันนี้
ฮะ อีกคันนี้มันนิ่มเหรอ
เออคันนี้ขับง่ายคันนี้ขับยาก
ลูกก็เลิกที่เบ็ดลูกคันเนี่ย เดินไม่มีเดินนี่ก็มันเดินนิ่มอ่ะ
เออ
อีกคันไอเด่นมันสิบลูกมันห่างหน่อยโย
โดด
สัน
ซ่อมไปซ่อมมาเข้าที่แล้ว
ลงตัวอีกคันเนี่ย
เริ่มจะเริ่มจะลงตัวแล้ว เก่าใหม่ไม่รู้จะมาทำ
สนใจ
ถ้าคืนคืนเข้าคืนออกจบเนาะ
ขับมา เขาไปดูอีกอีกคันนึง
อะไร
เขาจะไปดูอีกคันหนึ่งเวลา
กูแซวไอ้พิมพ์ไอ้พิมพ์มึงก็ให้ผัวมึงไปสองแสนให้ลูกมึงไปสองแสนต่างคนต่างไปดาวกัน มึงจะไม่ให้คนเดียวนะ
โอ้
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันเตียงกันเนี่ยมึงเนี่ยกูแซวอยู่นะเออ
เนี่ย แต่อีกคันเนี่ยมัน
บอกว่าให้ผัวไปให้ผัวมันไปซื้อรถสิบล้อมาไล่คันนึง
มันอันเนี้ย
แล้วก็ให้ลูกก็ไปซื้อรถเกี่ยว แซวมันอยู่นะบอกแกเนาะแกเอาเงินมาดิ กับลูกก็จะเอารถเกี่ยวอ่ะ ผัวจะเอารถลากอ่ะเดี๋ยวเออ
แต่รถลาตรงตรงมี
เออรถลากมันซื้อแล้ว
โหมันงั้นจะ
เกี่ยวสามคันรถลากต้องมาอีกคัน
ตายเลย อันเนี้ย
แต่คันเดียวเนี่ย เฮ้ยยังไงมันก็มันจะซื้ออีกคันเนี่ยรถลากถ้าซื้อรถลากอีกคันมันจะซื้ออีกตัว
ต้องให้ครบอ่ะต้องให้ครบมัน
ไม่งั้นแย่นะรถละรถละ
โอ้โหตายเลย ถอยตายเลย
เดี๋ยวยอดแก ยังเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะเกี่ยวอะไรอ่ะ ที่สามชะลอว่าจะทดน้ำเข้านาแกอยู่นะ ฮะชะลอ ชะลอเกี่ยวไปแล้วสบายแล้ว
ทำต่อเลยป่ะแกทุกคน
นะ
ทำต่อเลยป่ะ เอ้าล้อล้ออะไร
คนน้ำ
เฮ้อ น้ำฟรีแกไม่เอาไง
เดี๋ยว ชอบ
<laughs> ยินน้อยเขาลอกกา
ชอบวิทย์
ชอบวิทย์ไง
แล้วไหนมันไม่ยอมเลย นะยอมไปไหน เขาบอก ใครอ่ะ ไอ้เรื่องจะเกี่ยว เรื่องคือมันคือต้องอยู่บ้าน เขามาส่งผมแล้วก็ไปนา สามเกี่ยวได้เนี่ย ยังยังเกี่ยวอีกสามไร่เดียว โอ้ ฮัลโหล ครับ อ๋อที่มาละข้าวอยู่ ครับ